รู้ไหมแผลกดทับคืออะไร เกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าพูดถึงคนไข้ติดเตียง สิ่งที่ต้องระวังเป็นอันดับแรก ก็คือเรื่องของแผลกดทับ แผลกดทับเกิดขึ้นได้ยังไง ก็คือแผลที่เกิดจากการนั่ง การนอนเป็นระยะเวลานานๆ ในท่าเดิม มันเหมือนกับเราเอาของหนักๆมาทับบนผิวหนังเราไว้ตลอดเวลา เลือดเลยไหลเวียนไม่ดี ผิวหนัง เซลล์ กล้ามเนื้อ เกิดอาการตุยได้ และสุดท้ายก็กลายเป็นแผลขึ้นมา แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง พูดง่ายๆเลย ถ้าคนไข้นั่งหรือนอนในท่าเดิมนานเกินไป น้ำหนักตัวก็จะกดลงที่จุดเดิมๆอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะบริเวณที่มีกระดูกยื่น เลือดก็เลยไปเลี้ยงไม่เพียงพอ ผิวหนังก็เลยเริ่มเสียหาย และก็กลายเป็นแผลได้ในที่สุด และมันเกิดตรงจุดไหนบ้าง ต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะเลย จุดที่สามารถเกิดแผลกดทับได้ เช่น หนึ่ง ก้นกบ นั่งหรือนอนหงายนานๆ ระวังไว้ให้ดี สอง ส้นเท้า เวลาที่นอนหงายนานๆ แล้วส้นเท้าถูกที่นอนอยู่ตลอดเวลา สาม สะโพก เวลานอนตะแคงนานๆ ก็เกิดการเสี่ยงได้นะครับ สี่ หลังศีรษะ เวลาที่นอนหงายนานๆ ก็จะเกิดกดทับตรงท้ายทอย หรือรวมถึงตรงกกหูด้วย ห้า หัวไหล่ เวลาที่นอนตะแคงนานๆ หัวไหล่จะค่อนข้างรับน้ำหนักตัวเยอะ หก หัวเข่าจะเกิดขึ้นก็ตอนที่เวลานอนตะแคงนานๆ และงอเข่า เห็นไหมครับ มันเกิดขึ้นได้หลายที่เลย เพราะงั้นเลยต้องคอยพลิกตัวทุกๆสองชั่วโมงไงครับ ผู้ป่วยติดเตียงก็จะเกิดแผลกดทับได้ง่าย และเกิดการเจ็บปวดในระยะต่อๆไปได้ ถ้าชอบความรู้ดีๆ มีประโยชน์ กดติดตามช่องเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ